หมอแว่นตาสาขาสามพรานขอเชิญตรวจวัดสายตาปีละครั้ง เพื่อลดปัญหาสายตาเพื่อคุณภาพการมองเห็นที่ดี และแก้ปัญหาสายตาได้ทันท่วงทีค่ะ การวัดสายตาเป็นการทำให้เรารู้ว่าสายตาของเรามีความผิดปกติหรือไม่ เพื่อหาวิธีในการรักษา เนื่องจากดวงตาเป็นอวัยวะสำคัญของร่างกาย และสายตาก็ส่งผลต่อคุณภาพการดำรงชีวิตของเราเป็นอย่างมาก หากสายตามีความผิดปกติ จะส่งผลทำให้การมองเห็นแย่ลง และส่งผลให้คุณภาพของชีวิตแย่ลงหรือยากขึ้นไปด้วยค่ะ การวัดค่าสายตาที่ดีคือการประเมินสายตา ด้านความสามารถในการมองเห็น ทั้งในแง่ของความชัดเจนและระยะการมองเห็น เพื่อให้รู้ว่าสายตามีความผิดปกติหรือไม่ เช่น สายตาสั้น สายตายาว หรือสายตาเอียง และควรใช้วิธีใดในการรักษา ซึ่งควรทำการตรวจและให้คำแนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญด้วยวิธีการต่างๆที่หลากหลาย ซึ่งจะมีความแตกต่างกับการตรวจโดยจักษุแพทย์ที่มุ่งเน้นการตรวจความผิดปกติของดวงตาที่เกิดจากโรคตา เช่น ต้อกระจก ต้อลม เป็นต้น ซึ่งวิธีการตรวจก็จะมีวิธีการที่เหมือนและแตกต่างกัน เพื่อดูแนวโน้มความผิดปกติและวิเคราะห์วินิจฉัยภาวะหรือโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับดวงตาได้ และทำการรักษาในแต่ละโรคต่อไปค่ะ การวัดสายตาอย่างละเอียดโดยผู้เชี่ยวชาญจึงมีความสำคัญมาก เพื่อให้ได้การวินิจฉัยที่ถูกต้องและการดูแลสายตาที่เหมาะสมที่สุด หมอแว่นตาสาขาสามพรานเราใช้เครื่อง phoropter ในการตรวจวัดสายตาอย่างละเอียดโดยผู้เชี่ยวชาญ เพื่อตรวจหาความผิดปกติของค่าสายตาทั้งสองข้าง ไม่ว่าจะเป็นค่าสายตาสั้น สายตายาว หรือสายตาเอียง และความผิดปกติของกล้ามเนื้อตาค่ะ